ครับผมรายงานกันเข้ามานะครับ
ขออนุญาตประธาน ฐานจุดที่4นะครับ
สัญญาณภาพสัญญาณเสียงเป็นยังไงรายงานกันเข้ามานะครับ
เป็นบั้งไฟของคุณพ่อพงศักดิ์บันไดทองเป็นบั้งไฟแสนมอบหมายทางด้านลูกเจ้าพ่อเมืองแสนเป็นผู้สร้างสรรค์3 2 1ไป
มาตะปาติวพนะกำนันบาพนะ ก็ขึ้นดีขึ้นงามแท้พนะ
ขออนุญาต เสียงคนทวงแซวแซวบ่เป็นสัตว์ใหญ่สัตว์โตบ่ได้แท้แม่นสร้าง
ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่3ของคุณสมชายสารพี ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมนครคำเล็กสร้างสรรค์
ฐานที่3 สิตำกระมูนะครับ เป็นฐานตำกระมูนะครับ ต้องเห็นสี่ฐานและฐานที่ต่ำอยู่ตรงกลางนั่นก็คือฐานที่4นะไอ้ฐานที่3นะครับ
2 1 ไป โอ้ เข้า
เขตเวลาเร่งเขาเด้ออากาศเริ่มดีแล้วบาดนี้เขตเวลา
เขาคือเราหัวหน้าใหญ่ ท่ายไหน
ถึงกทม โอ้คือไปทางนี้เนาะบัด โอ้
ให้ความสนใจไปที่ฐานจุดที่1นะครับ ต่อไปเราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่1มอบหมายทางด้านเทพเวลา
ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่5ของคุณสมศักดิ์โคตรวงศ์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท เทพพนมสร้างสรรค์3 2 1ไป
ใส่ทองมัน ดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งยุค
ขออนุญาตนะครับท่านอาจารย์ ต่อไปนะครับฐานจุดที่2เอาข้อมูลไปก่อนครับ
ใส่ทองบนเครื่องสิมครับผม ตุ่มเพิ่นมาขายให้ก็เลยซื้อไว้
ความพร้อมนะครับมาอยู่ที่ฐานจุดที่
ให้แน่นะครับ
2 นะครับเป็นบั้งไฟ 50,000นะครับเป็นบั้งไฟของคุณทวีโชคบัวพามอบหมายทางด้านอรไทยเบิกฟ้าเป็นผู้สร้างสรรค์3 2 1ไป
พระพุทธเจ้าสองลูกอยู่ อาจจะบริเวณนิมนต์ขบวนที่กันไหนนะครับ
มีการ
ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่หนึ่ง
พิมพ์เป็นภาษาคาราโอเกะมาก็ได้นะครับ
ของคุณวรพล โมห้างว่า ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท
วินเทจ
เทพเวลาสร้างสรรค์
วินเทจ
3 2 1ไป
ที่นี่เลยครับผมบางนี่
ครับขออนุญาตแจ้งเวลาบั้งไฟแสนฐานจุดที่
ที่นี่เลยครับผม
5หมายเลข30จากค่ายเทพนม
ลำดับต่อไปเรา สาขา สร้างสรรค์3 2 1 Go!
โอ้โหที่นี่ครับผม ขึ้นครับผม
เห็ดผีทุกชาติมันเป็นมี
ครับเป็นบั้งไฟของคุณปัญญาคำพิโส นะครับมอบให้ทางด้านสิริภาเป็นผู้สร้างสรรค์
ศิรินภาเป็นผู้สร้างสรรค์นะครับของบัตรชโดนะครับ
3 2 1 ไป
โอ้คือออกตัวพอสวยครับผมออกตัวพอสวยนะครับ
คุณพี่น้ำ
แต่ว่าก็ไปได้สวย
เรียกของ
ไปได้สูงนะครับออกตัวไม่สวยแต่ไปได้สูงนะครับ ของศิรินภานะครับผมบางนี่นะครับฐานที่สี่นะครับผม
ว่าจีพ่อปากว่าตีนมาอย่างนี้ความดัน
ไปได้เรื่อยๆนะครับไปได้เรื่อยๆนะครับผม
ขออนุญาต ท่านอาจารย์นะครับนำข้อมูลฐานที่2นะครับเอาฐานที่3 number 2
สอง
ค่าย
แล้วต่อไปจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่สามของคุณคนุษ บุญพรมมา ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกายอุดมเวทวิคุณทองสร้างสรรค์3 2 1ไป โก้ โก้ จากผู้ปฏิงมาเลย วิคุณทอง
พิกุลทองนะครับผม
ท่าน อาจารย์ครับ
ครับผม
ข้อมูลฐานที่2รับไปนะครับด้วยความเคารพ นัมเบอร์10
ครับขออนุญาตนะครับให้ความสนใจไปที่ฐานจุดที่2นะครับ เป็นบั้งไฟแสนของคุณสุรชันสวัสดีหลานสอรุ่งเรืองอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์มอบหมายทางด้านเบิกฟ้านครแก่เป็นผู้สร้างสรรค์3
เบิกฟ้านครแกนะครับผม
ฐานที่หนึ่งพร้อม ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่หนึ่ง ของคุณปานีหันตุลา ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเหตุเวลาสร้างสรรค์
ด้วยความเคารพอาจารย์
3 2 1
ฟังก่อน
นอนบางมาก มันนอนบาเด้อมันนอนบานะครับ ไฟแสน ลูกศิษย์ไหลอยู่เด้อฟังนั่นครับ มันนอนบามันนอนบา ฟังนั่นครับ
ของคุณปานีหันตุลา
ครับตอนนี้ทำการจุดไปแล้วทั้งหมด120 บั้งครับ
ต่อไป เราจะจุดบั้งไฟที่ พันตำรวจโทสิริพงศ์อุราพานิชสารวัตรสอบสวนสน.ทองหล่อมอบหมายทางด้านสากลการช่างเป็นผู้สร้างสรรค์3 2 1 ไป
ความพร้อมมาอยู่ที่ฐาน
เจสกี้ลี่ครับผม สากลการช่าง
ลำดับต่อไปเรา
ไม่
ครับอาจารย์อยู่ที่ฐานที่หนึ่งนะครับผมจะปล่อยบั้งไฟ
สากล
ความเจริญ บริษัทประหยัดทัวร์ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเหตุเวลาสร้างสรรค์3 2 1ไป
เข้าเมฆนะครับ
ทำให้ความสนใจมาที่ฐานจุดที่2ครับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่2ของดร.กมลรัตน์อินสำโรงจากตำบลวารีสวัสดิ์มอบหมายทางด้านอรไทยเบิกฟ้าเป็นผู้สร้างสรรค์3 2 1 ไป
ความพร้อมมาอยู่ที่
เขาเมฆนะครับเขาเมฆไปนะ
ฐานที่5นะครับยกธงนี่ที่พร้อมนะท่านผู้กอง
Number 4ครับท่านอาจารย์ครับ
ครับผมลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่5หมายเลข46ของนางสาวสุดาทิพย์เขือขาว
ฐานที่5 ฐานรุ่นนะครับฐานใน
ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวศ
รุ่นนะครับฐานที่5
เทพพนมสร้างสรรค์3 2 1ไป go go
พักเบรกก้อนก็ได้เด้อ ขออนุญาตเบรกครับขออนุญาตเบรกครับ นี่บอกไปอยู่ในดีๆบ่ปลอดภัยครับ
ไปทางใดกะทิ
ครับนี่ละเมฆก้อนมันลอยอยู่สื่อหัวเฮานี่ครับ
ดู
พี่น้อง
ครับตอนนี้วางอยู่ครับ
นะครับ เบิ่งด้วยครับเด้อ
ลมศิลป์บอก
ครับผม
บ้านดอนบาง
อาจารย์ใหญ่ท่านสมพงษ์สิงหาจารี บัตรหมายเลขอะไรเจ้าของเจ้า หมายเลข35พระนะเพิ่นอยากเห็นแม้ ท่าน พ่อใหญ่เทพนม จัดให้เล่าก่อนแน่เล่ามาหาผมอยู่นี่
ครับฟังบ้านอุดม
นัมเบอร์35
ฝั่งบ้านอุดมศิลป์นะครับดูด้วยเด้อใกล้จะลงแล้ว ดำเนินการต่อครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
ประกาศให้แล้ว
ขออนุญาต
ฐานที่3นะครับ
เดี๋ยวฐานที่3
นัมเบอร์4ครับอาจารย์
ครับผมของนายแพทย์ณรงค์สังสาเดี๋ยวได้ครับเด้อ เพื่อนห้องเพื่อนไหนมาให้ประกาศแน่ๆนี่ รถพช6313เปิดไฟถิ่มไว้เฮ็ดหยังมาสั่นกูก็ถอยออกจากหมู่ ไฟยาเด้อยาคือบ้านขุมเงินเด้อกะทิ รถตว1464ขอความกรุณานำรถออกให้แน่เพื่อพ่อค้าแม่ค้าน้ำกันเห็นใจกันเด้อ ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟฐานที่3
เป็นบั้งไฟแสนของนายแพทย์ณรงค์สังสา
ที่3
ณรงค์ชัยสังสานะครับ มอบให้ทางด้านพิกุลทองเป็นผู้สร้างสรรค์3 2 1 ไป
นะครับท่านอาจารย์ท่านผู้ในการจุดนะครับท่านวิริชัย ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ปานี ลังเอ้ยลัง
ที่นี่ครับผม
หมายเลข 35เพิ่นมาท่วงถามค่ายเทพนมที่จุดในเพิ่นว่าพนักเงินกระรับไปแล้วพนะ ลาเอ้ยจุดในเพิ่นเสนอจะมาแจ้ง ขอขอบคุณครับ
ความพร้อมมาที่ฐานที่หนึ่งนะครับ
ที่นี่ครับ
ฐานที่หนึ่งนัมเบอร์ 17
ลำดับต่อไป เราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่หนึ่ง
ไหลลงครับผมไหลลงครับ
ของคุณสุวิทย์มรกตอัมพรกุล ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท
ต่อเลยนะครับเดี๋ยวดูบังต่อไปเลยนะครับ
เทพเวลาสร้างสรรค์3 2 1ไป
ใช่ละ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ฐานที่สองนี่
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่สองนะครับ
ต่อไปเราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่2หมายเลข19ของคุณบุญหลายปะทุมไข่มอบหมายทางด้านเบิกฟ้านครแก่เป็นผู้สร้างสรรค์3 2 1ไป
เขาเมฆยังรอบครับสองบัง
พร้อมมาที่ฐานที่ห้า ลำดับต่อไป เราจะจุดบั้งไฟฐานที่บั้งไฟแสนฐานที่ห้า ของคุณเจษดา เสนแคน ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเทพพนมสร้างสรรค์3 2 1 go
ฐานที่ห้าลงนะครับฐานไหนหนึ่ง
go
เขาตะเมฆอย่างเดียวเลยครับผมไปเขา
พี่น้อง
หายเขาเมฆอย่างเดียวเลยครับผม
ต่อไปเราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่4หมายเลข40ของคุณเมธิชัยคำล่ามอบหมายทางด้านลูกเจ้าพ่อมนแสนเป็นผู้สร้างสรรค์3 2 1ไป ไฟที่ ตกลงมาแล้วทำให้ มีทรัพย์สินที่เสียหายนะครับขอให้เจ้าของบ้าน หรือผู้ที่เห็นตามนั้นหาเข้าไปครับแล้ว
ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่หนึ่ง ของคุณปัทวีอัธจักร ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเทพเวลาสร้างสรรค์3 2 1ไป
ให้ความสนใจไปที่ฐานจุดที่สอง ต่อไปเราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่สองของคุณ เบิกฟ้าเป็นผู้
ครับขออนุญาตครับแจ้งเวลาบั้งไฟแสนฐานจุดที่3จากค่ายพิกุลทองนะครับของนายแพทย์ณรงค์ชัยสังสา290คะแนน ฐานจุดที่1หมายเลข17ของคุณสวิทย์นะครับจากค่ายเทพเวลาครับ390วินาที ฐานจุดที่2หมายเลข19จากเบิกฟ้านครแจครับ ของคุณบุญหลายปทุมไข285คะแนนฐานจุดที่5หมายเลข13จากค่ายเทพนมของคุณ เจษดา230ฐานจุดที่4หมายเลข40ลูกเจ้าพ่อเมืองแสนของคุณแม่ ของคุณเมธิชัย เวลา117วินาทีฐานจุดที่1หมายเลข61จากค่ายเทพเวลาของคุณปัทวีอภิจักร90คะแนน เชิญครับ